ไม่ได้ยิงธีรศิลป์ยิงขวาครับติดเซฟสินทวีชัยครับโอ้โห
พอมันได้แชมป์ผมชอบคำนี้นะครับว่าเป็นทีมจุดกระแสกับทีมต้นตำรับของฟุตบอลอาชีพภาคภูมิใจถ้าได้พูดถึงชลบุรีในณเวลานั้น หลังจากที่ทีมตกชั้นไปเศร้าครับแล้วก็หดหู่กิ้งแรกยินดีเลยกิ้งแรกที่พี่นพโทรมาเราก็ครับพี่ ครับยินดีครับ ให้ทำอะไรให้ช่วยอะไร เราอยากให้ทีมกลับมาอยู่ในที่ที่ต้องอยู่ ผมจบหลักสูตรได้เลยครับเป็นทั้งผู้จัดการเป็นทั้งเฮดโค้ชเป็นทั้งพี่เข้มข้นครับถ้าพูดถึงก็น้ำเปล่าโซดาไม่ต้อง On the Rock ไปเลย ก็ประมาณสัก 6-7 ขวบเราคงไม่รู้ว่าเรา จะชอบหรือรักหรือเปล่าแต่ว่ามันต่างจังหวัดเนาะ มันมีลูกบอลลูกเดียวแล้วก็ตกเย็นเราก็ ลุยเลย มันเป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วมันอาจจะเป็นความคุ้นชินความสนุกด้วย เท่าที่จำความได้แล้วเราเริ่มจริงจังแล้วว่าแบบอยากจะ มีแบบไอดอลที่แบบเป็นแนวทางที่เราอยากจะเป็นอะในสมัยนั้นอะที่เห็นในทีวีก็จะเป็นพี่วิทูลกับพี่ชัยยงทั้งเป็นศูนย์หน้าทั้งเป็นผู้รักษาประตูก็ดูแล้วก็ชอบพี่ๆเหล่านี้พี่วิทูลเขาอยู่สโมสรตำรวจแล้วก็เห็นรายการโตโยต้า เขายิงบอลดีส่วนพี่ชัยยงก็เซฟเราดูว่า มันก็มีเสน่ห์ทั้งสองตำแหน่งทั้งเป็นประตูทั้งศูนย์หน้าก็เล่นมาเรื่อย ประมาณสักอายุ 12-13 จริงจังที่จะเป็นประตูละเริ่มต้นเลยคือทีมของผมเองเล่นแล้วก็ผมเป็นศูนย์หน้าแล้วมันมีจังหวะที่ผู้รักษาประตูผมอะทำได้ไม่ดีแล้วก็เสียประตูอะไรเงี้ยทำให้เกิดฉุดคิดเราเอ้ยถ้าเป็นเราอะไม่เสียประตูหรอกเราจะทำได้ดีกว่านั้นมานี่เดี๋ยวเล่นเองจุดเริ่มต้นพอไปเล่นเฮ้ยมันก็สนุกอีกแบบมันก็ท้าทายดีมันเป็นตำแหน่งที่พิเศษนะ มันพลาดไม่ได้ เราอยู่จังหวัดสกลนครเราเห็นพี่ๆเขาที่เขาเล่นทีมชาติทางทีวีที่สมัยนั้นมันจะมีการถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่ร้องเพลงชาติเราได้เห็นจำหน้าได้ เห็นในสนาม มันเกิดแรงบันดาลใจเลยว่าอยากจะเป็นเหมือนพี่ๆเขาแล้วเราก็คิดได้ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้ในทุกวันน่ะมันก็คงไม่ได้พัฒนาอะไรเราควรที่จะเอาตัวเราเนี่ย ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันจะเอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของเราได้ก็คิดว่าต้องไปคัดที่โรงเรียนไหนสักแห่งในกรุงเทพที่เกี่ยวกับฟุตบอลเราคิดว่าเราต้องไปตรงนี้ให้ได้ก่อน จะติดทีมชาติ ต้องก้าวไปสู่โรงเรียนพวกนี้ให้ติดก่อนครั้งแรกเนี่ยผมไปคัดก่อนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนผมนั่งรถจากสกลนครมาลงหมอชิดจากหมอชิดนั่งรถเมล์มากับคุณแม่ครับ มาลงสนามท่าเรือสนามนอกซึ่งเขาจะคัดอยู่2วันเสาร์อาทิตย์คัดช่วงเช้าถึงเย็นเลยคนมาคัด 1,500 คนเอาประมาณสักไม่เกิน15คนก็ลงไปคัดอยู่ประมาณ15นาทีไม่ได้รับสักลูกแล้วก็กลับสกลนคร ครั้งนั้นเราก็คิดว่าเราเฟลเพราะว่าหนึ่งมันไม่ติดแล้วก็เราไม่ได้มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพออกมาเลย มันมีเหมือนฟุตบอลเดินสายอะครับ ช่วงเมษาเนี่ยมันจะจัดทุกปีที่สกลนครเขาเรียกว่าฟุตบอลภาคฤดูร้อนซึ่งผมเล่นไปเจอกับทีมใช้เด็กที่เรียนโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ที่คัดติดอยู่แล้วแล้วก็กลับมาบ้านที่นครพนมแล้วก็เป็นช่วงพักก็มาเตะบอลรายการนี้มาเจอกันโค้ชของฝั่งอัสสัมมาครับเขาได้เห็นเขาก็เลยชวนไป คัดที่อัสสัมผมก็เลยมีโอกาสได้ไปคัดที่อัสสัมนั่นคือก้าวที่สำคัญในการก้าวเข้าสู่การเป็นนักบอลอาชีพก้าวแรก ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา คือเราก็คิดว่า น่าจะมาถูกทางละ มาอยู่กับโรงเรียนที่เขาให้โอกาสทางการศึกษาโดยที่เราใช้ความสามารถเข้าไป แล้วก็เราคิดว่าเรา ก็คงจะพัฒนาขึ้น ถ้าเราได้อยู่ที่นี่ตอนนั้นไม่ได้เข้าใจหรอกคำว่านักบอลอาชีพเป็นไงแต่เข้าใจความกดดันและก็ความคาดหวัง เพราะว่าพอเราไปเรียนเนี่ยเขาจะประเมินเราในทุกๆปีเลยว่าเอ้ยมันมีการพัฒนาไหมถ้าดีก็ได้เรียนต่อถ้าไม่ดีเขาก็จะประเมินออก ซึ่งตรงนี้เองมันเป็นสิ่งที่เราต้องแอคทีฟตัวเองตลอดต้องคอยแบบพัฒนาตัวเองตลอดแล้วก็อยู่ในกรอบอยู่ในกฎของการเป็นนักเรียนประจำ ซึ่งกลัวมากกลัวโดนไล่ออกก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้อยู่แล้วก็ให้จบม.6 เพื่อที่จะหาโอกาสที่จะไปติดทีมชาติให้ได้ พอจบม.6 ที่อัสสัมเนี่ยมันมีช่วงที่ซีเกมเริ่มจำกัดอายุแล้วก็มันมีการคัดทั่วประเทศก็ชลบุรีเขาก็บอกเอ้ยไปเลยนะอายุ14ถึง18ไปเลยเผื่อไปเข้าตาพี่เสมน้าเมงแล้วก็พี่วิทูลหลายๆคนที่อยู่ในทีมงานชุดนั้นอะไรเงี้ยเข้ามาคัดพวกเราก็ไปคัดกันผมก็ลงทีม ก็มีจังหวะที่เซฟหลายๆจังหวะก็ไปเข้าตาน้าเมงก็เลยน้าเมงก็บอกว่าเดี๋ยวไปรอบสุดท้ายด้วยก็เก็บตัวอยู่เป็นหลายเดือนครับเป็นปีครับซึ่งผมเพิ่งอายุ18ที่สุดแล้วรอบสุดท้ายผมหลุดแต่ผมก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นก้าวที่สำคัญประตูที่สำคัญที่เปิดเข้าสู่การ ที่จะแบบใกล้คำว่าทีมชาติแล้วก็มันต่อเนื่องกับที่เรามีโอกาสมีชื่อไป อยู่ในทีมชุดนี้ซีเกมชุดนี้เราก็ได้มีโอกาสไปเป็น นักเตะของสโมสรพนักงานยาสูบอยู่3ปีซึ่งตอนนั้นเรามีโอกาสได้ลงบ่อยมาก ถ้าพูดถึงอายุขนาดนั้นก็ถือว่าโชคดีความโชคดีก็คือได้เล่นบ่อยๆโดยเฉพาะตำแหน่งประตูลองผิดลองถูกมั่วบ้างอะไรบ้างก็ได้เรียนรู้มาเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นเวทีไทยลีกมันได้เจอของจริงด้วยครับคิดว่าเป็นก้าวที่ทำให้เราเติบโตได้ดี ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นปีแรกที่มีการรวมลีก Provincial League รวมกับไทยลีกมาเป็นลีกเดียวกันปีแรกรู้สึกว่าเราจะจบที่อันดับ8ผมเล่นเกมเดียวแล้วก็ตอนนั้นก็ยังมีผู้รักษาประตูดีๆอยู่หลายๆคนพี่นพก็บอกว่าถ้ามีโอกาสลองไปหาประสบการณ์อื่นก็ได้นะแล้วค่อยกลับมาจังหวะนั้นผมได้แชมป์ซีเกมมั้งแล้วมีแมวมองให้ติดต่อไปอินโดเขาก็เลยให้ยืมไป ก็โชคดีได้ไปเล่นที่อินโด6เดือนกลับมาปีที่2ถึงได้แชมป์ปี 2007 ก็อยู่ในชุดที่กำลังแข็งแกร่งพอดีครับภูมิใจนะพอมันได้แชมป์แล้วบวกกับนโยบายที่เราใช้เด็ก academy ในการเล่นมันอาจจะบวกกับด้วยงบประมาณด้วยครับแล้วก็จังหวะที่เราอาจจะไม่ได้สามารถหาตัวต่างชาติมาได้ แพงๆในสมัยนู้นก็เลยเป็นจังหวะที่ให้แบบเด็กไทยเล่นแล้วกัน เด็กเรานี่แหละอะไรเงี้ยมันก็มีความเป็นทีมเวิร์กที่สำคัญผมคิดว่ามันน่าจะแบบรู้ใจกันอ่ะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างอ่ะดูไปในทิศทางเดียวกันดูแข็งแกร่งผมชอบคำนี้นะครับว่าเป็นทีมจุดกระแสกับทีมต้นตำรับของฟุตบอลอาชีพซึ่งทุกคนก็เห็นว่าช่วงนั้นมันกระแสบูมจริงๆบอลภูธรบอลจังหวัดส่งต่อไปถึง ดิวิชั่น2ดิวิชั่น3แล้วก็ลีกภูมิภาคแล้วก็จะเห็นได้ว่าลีกภูมิภาคทุกจังหวัด ก็ให้การสนับสนุนทีมของตัวเอง ซึ่งนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากท้องถิ่นนิยม ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจได้พูดถึงชลบุรีในณเวลานั้น ต้องใช้คำว่าโชคดีครับเพราะว่าผมเองเนี่ยอยู่ในทุกช่วงของวงการฟุตบอลไทยตั้งแต่พนักงานยาสูบเนี่ยสนามเทพ2คู่สนามสุพัชราไสย2คู่ดูกันเองมีตลกมาสร้างกระแสเรียกให้คนดูเข้ามาดูเพื่อดึงดูดเขาอะไรเงี้ยคนมันก็ยังไม่เต็มสนามแต่ว่าทุกคนพยายามที่จะผลักดันทำทุกวิถีทางให้มันเป็นอาชีพให้คนดูมาเยอะจนมาตุ้มลีกภูมิภาคยังเต็มเลย กระแสมันไปขนาดนั้นแล้วก็รายได้ของนักฟุตบอลอ่ะมันถึงแสนอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อรู้สึกว่าโชคดีที่ได้ทันทุกช่วง อันดับหนึ่งเลยคือภูมิใจครับทุกๆครั้งเลยไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยคำว่าทีมชาติภูมิใจมากเพราะว่าผมได้เห็นพี่ๆทีมชาติเนี่ยตั้งแต่เด็ก และเขาคือผู้เล่นที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราผลักดันเราให้ขึ้นมาถึงขนาดนี้ครับมันทำให้เราแบบมาอยู่ตรงนี้แล้วเราอยากอยู่นานๆอยากรักษามันไว้ทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ในเวทีนี้จริงๆผมก็เขินเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าจะเปรียบเทียบความสำเร็จกับรุ่นพี่ๆหลายคนเนี่ยหลายๆคนก็คู่ควรที่จะได้รับมันอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นจังหวะ timing หลายๆอย่างที่มันเหมาะแล้วก็ความโชคดีทำให้ผมได้รับเกียรติอันสูงสุดนี้ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนคู่ควรกับมันเต็มสนามสุพรรณบุรีครับซึ่งวันนั้นผมก็ยังจำ moment นั้นได้ไม่คิดว่าเราจะได้รับโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิต 41 ย่าง 42 ถ้าไม่เจ็บก็คงไม่เลิกแต่ในทุกๆปีตอนอายุ 38 เป็นต้นมาเนี่ยคิดเสมอว่าจะเลิกละ จะทุกปีเลยพอสิ้นฤดูกาลจะเลิกละพอหยุดพักไปสักหน่อยมาเฮ้ยเอาอีกสักหน่อย ยังไหวนี่ไหวได้ใช่ไหมอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยจนอีกสักหน่อยจนมันเกิดอุบัติเหตุครับ เอ็นไขว้หน้าขาดเจ็บหนักเราคงคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะเขาคงอยากให้เราเลิกแล้วอะไรเงี้ยไม่งั้นเราก็ดื้อเราอยากเล่นมันก็ทำใจยากก็ต้องทำใจครับต้องอยู่กับมันให้ได้ บทบาทหน้าที่การเป็นโค้ชการเป็นผู้จัดการการเป็นผู้เล่นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่มันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกในอีกรูปแบบหนึ่ง จริงๆไม่ชอบทั้งสองเลยพอมาได้สัมผัสพอเราได้มาเจองานจริงไม่ชอบเอามากๆแต่เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆมันเป็นเรื่องของการบริหารคนซึ่งมันตรงข้ามกับนิสัยของเราตอนเป็นผู้เล่นซึ่งเราจะปึ้งปึ้งปึ้งเป๊ะอะไรเงี้ยแต่พอถึงวันที่เราต้องมาบริหารคนนะครับมันเป็นอะไรที่ตรงข้ามซึ่งเราต้องเข้าใจความเป็นคนเข้าใจในปัญหาทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือต้องยืดหยุ่นมากๆเพื่อให้ทีมมันเดินไปได้เรารู้สึกอยากทำให้มันดีอะโดยที่ปราศจากเงื่อนไขอะไรเลยในเมื่อเราเห็นว่ามัน เสีย เราอยากจะซ่อมและอยากจะทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมมันก็เป็นอะไรที่เรามีความตั้งใจครับ กิ้งแรกยินดีเลยปฏิเสธทุกอย่างเลยกิ้งแรกที่พี่นพโทรมาเราก็ครับพี่ ครับยินดีครับ ให้ทำอะไรให้ช่วยอะไรเพราะว่าหลังจากที่ทีมตกชั้นไปก็ถ้าพูดตรงๆมันก็รู้สึกเศร้าครับแล้วก็หดหู่แล้วก็มันช็อกนะครับมันช็อกเราอยากให้ทีมกลับมาอยู่ในที่ที่ต้องอยู่ผมจบหลักสูตรได้เลยครับเป็นทั้งผู้จัดการเป็นทั้งเฮดโค้ชเป็นทั้งพี่ที่มันต้องเจอจริงๆพอเจอจริงๆมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากครับสำหรับการเป็นโค้ชการเป็นผู้บริหารเข้มข้นครับถ้าพูดถึงก็น้ำเปล่าโซดาไม่ต้อง On the rock ไปเลย โล่ง คำเดียวครับโล่ง ก็ดีใจดีใจครับเห็นความสุขรอยยิ้มแบบเดิมๆอีกครั้ง มันรู้สึกว่าอิ่มเอมใจครับปิติมากๆฝากถึงแฟนบอลชลบุรีนะครับดีใจมากๆนะครับแล้วก็ภูมิใจแล้วก็อยากขอบคุณที่วันที่เราทุกข์นะครับทุกๆคนเนี่ยมาช่วยกันนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลรุ่นเก่าๆกลับมาแฟนบอลรุ่นใหม่ๆก็ยิ่งเยอะขึ้นมารวมกันเพื่อที่จะอยาก support ทีมชลบุรีกลับมาไทยลีกอีกครั้งนะครับซึ่งเราทำสำเร็จแล้วแล้วก็ผมยินดีกับทุกๆคนเลยแล้วก็ต่อไปก็อยากให้สนับสนุนทีมอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ให้ทีมประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม ในส่วนตัวผมก็ขอแค่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับองค์กรนี้เพราะว่ามันเป็นองค์กรที่ทำเพื่อนักฟุตบอลเองแล้วก็เพื่อพัฒนานักฟุตบอลแล้วก็ถ้าเราพัฒนาวงการฟุตบอลไทยก็พัฒนาแล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือนักฟุตบอลคือเมนหลักของวงจรฟุตบอลก็ยังต้อง ทำต่อให้ความรู้ให้แนวทางกับนักฟุตบอลอยู่หลายๆคนที่ดีอยู่แล้วก็โอเคดูแลตัวเองได้หลายๆคนที่ยังต้องการพัฒนาหรือต้องการอะไรที่เพิ่มเติมผมก็อยากจะทำให้เขาเป็นนักบอลอาชีพที่สมบูรณ์มากขึ้นก็ยังต้องทำโดยเฉพาะเยาวชน หรือว่าเด็กที่ขึ้นมาใหม่นะครับเขาควรที่จะได้รู้ไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียวเขาต้องรู้ทั้งในและนอกสนามที่ทุกอย่างที่มันมีส่วนที่จะมีผลต่อการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขา คนหรือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนให้เขาอยากจะทำตามหรือมีเป้าหมายที่อยากจะทำมันเหมือนเป้าหมายหรือแสงไฟปลายทางครับ ที่ทำให้เขาอยากจะเดินไปถึงเป้าหมายให้ได้